ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญของทุกคนนะครับ มาประลองฝีมือกัน เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ สวัสดีครับ บอยนะครับ จาก LightSource และ Play United ครับ วันนี้นะครับอยากจะมาเชิญชวนนะครับน้องๆ คนรุ่นใหม่ทุกท่านนะครับ ที่มีความรู้ความสนใจเกี่ยวกับงานออกแบบด้าน production งาน Entertainment นะครับ ไม่ว่าจะคอนเสิร์ต festival และงานอีเวนต์อื่นๆเนี่ยมาประลองฝีมือกันนะครับ ส่งผลงานเข้ามาประกวดกันในโครงการ Lightscape นะครับ Creative and Design The Competition นะครับ ซึ่งงานนี้ทาง LightSource แล้วก็เหล่าพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในวงการ Entertainment ทุกด้านนะครับ มีความตั้งใจเนี่ยจะเปิดพื้นที่ให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ได้มาประลองฝีมือนะครับ แสดงศักยภาพด้านความคิดสร้างสรรค์กันนะครับ เอาให้เต็มที่ไปเลยนะครับ ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกและครั้งสำคัญของทุกคนนะครับ ที่เราอยากจะเฟ้นหานะครับ บุคลากรที่เป็น talent ในวงการมาประดับวงการ แล้วก็ร่วมพัฒนาอุตสาหกรรม Entertainment ของประเทศไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็อยากเชิญชวนนะครับ น้องๆทุกท่านส่งผลงานมาประกวดนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดตามได้ทาง Facebook Fanpage ของทาง LightSource ได้เลยนะครับ แล้วมาสมัครกันเยอะๆครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ